บ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับบ่าวบัวทัวร์เกษตรกับชัยไร่ลุงทุ่งมาเยี่ยมคุณพ่อเพิ่นนะครับ
พ่อสมชาย
คุณพ่อสมชายครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ คุณพ่อสมชายเพิ่นมาอยู่ ทางไหนก็ครับพ่อบ้านในเฮานี่
บ้านนาเขาคุ้ยนี่ละ
บ้านในเฮาคุยนะครับตำบลหนองกุง
ตำบลหนองกุง
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ครับ
ผันว่ามาปลูกไอ้
ปลูก
บักม่วง
บักม่วงบักฮุงบักเขียบ
คือจั่งใด
ทุกอย่าง ยำผักหอมก็ปลูกผักหอม
เฮ็ดไรนาสวนผสม
ขาย เป็นไรนาส่วนผสมก็เป็นตัวอย่างในตำบลนี่ล่ะ
อ๋อเฮ็ดหลายปีแล้วครับคุณพ่อสมชาย
ถ้าปลดเกษียณออกมา
อ๋อแต่ถ้าแต่ก่อนคุณพ่อราชการที่ทางไหนเนาะ
รับราชการอยู่ระยอง
อยู่ระยองจิครับ
เป็นศิวากรเนี่ยเขาอยู่ระยอง
อ๋อครับบ้านนี้ก็
ปลดเกษียณก็ได้ออก
ปลูกได้จักปีแล้วครับพ่อสมชาย
นี่ปีที่3เนี่ย
ปีที่3นี่ครับ
ครับ
หลักๆนี่เป็นพันธุ์หยังครับที่ปลูกกันครับ
อันนี้เอามาแตะน้ำเขาได้นี่เป็นต้นมาแตะน้ำเขาได้
ครับ
เป็นต้นเป็นอันไหนมาแตะน้ำเขาไปเบิด แต่ว่า
อันนี้ที่เป็นแก้วขมิ้นบ่นี่นะครับ
แก้วขมิ้นครับนี่อันนี้แก้วขมิ้น
ครับผมก็แล้วพูดถึงว่าเรื่องดอกเรื่องหยังเนี่ยก็จับดีนะครับเนาะ อันนี้คุณพ่อได้ฉีดใช้ไรครับไปบ่จักเทื่อ
ก็ยังว่าฉีดอันที่อัน อีวีเอามาให้อัน
อ๋อฝากกับคุณแม่หวี คุณพ่อ
ว่าอัน
ท่านชัย
หลานสาวนั่นว่าเอาไปร้องของเจ้ามันบ่เป็นหรอกก็ได้เอามาฉีด
ครับผม
กวดกระทิงอ่ะนะ <laughs> ใส่น้ำบักไหลแต่ว่านั้นยังพอผิวๆนี่เอ้า
<laughs>
ฉีดได้ประมาณ บ่ถึง2 อาทิตย์วี บักม่วงกูแตกหลอกเบิดวีซั่นดอกแตกหลอกเบิด้ชุดต้นฮะ
โอ ครับ
มึงเอายายังไม่กวนให้ยายซื่นเอาให้กูร้องมาซั่น
ครับผม
ก็ได้ว่าบิด มันเป็นหลอกนี่ติดตามให้กูในวิ มึงเอามาแต่ไสวะซั่น
ครับผม
ก็ได้บอกหลานสาวนั่นล่ะ
โอ้ ครับผมก็ถือ
หลานสาวนั่นก็เลย ว่าเดี๋ยวค่อยโทรให้ว่าซั่น
ก็เลยเพิ่น ครับผม คันเบิ่งจังซี่ก็ถือว่าจับดีนะพ่อเนาะ
กับว่ามัน ติดใจแล้วนะบ่ซื่อนี่อันบ่ติดใจก็บ่
<laughs> เพิ่นว่าจากเอิ้นมาหาสวนด้วยนะเนี่ย
แม่นผู้ใดสู้ชั่วมาใส่บอกกูได้กูไปซื้อในเมืองซั่นดอก
อ๋อ
เพราะว่าโอ้ยเพิ่นอีหยังเพิ่นจัดการบ่
ครับผมจัดรายการอยู่กาฬสินธุ์ท่านนี่แหละครับ
เป็น นักจัดการ
ครับผม
โทษกูได้หยังจัดการเพิ่นก็สิเว้ามาให้อยู่บ่ซั่นดอก
ครับผมกะ
ก็ได้ให้อีหวีโทรบอกตะดนหน่อยดิ
เอ้าห้วยคือที่บอก
บอกตะดนหน่อยดิตั้งแต่บักม่วงกำลังสิเป็นตุปอแต่แปะมันมาเดี๋ยว มันก็ยากเนาะร้านก็ยากนั่นอย่างนี้ว่าให้อีหลานอยู่ร้านค้าเจ้าของนั่นอันนี้ก็ร้านพ่อเด้นร้านค้าก็ได้
ครับครับ อ๋อครับครับมีแต่พี่แต่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ
มีแต่อัน
คุณพ่อมาเฮ็ด เกษตร
เกษตรปลดเกษียณมาก็ได้มาออกมาอยู่ทงนี่
ครับผม
เป็นชีวิตอย่างก็เอิ้นชีวิตบั้นปลาย
ครับผม
ก็ได้ออกมา
แบบชีวิตสโลว์ไลฟ์เนาะเขาเอิ้น แต่ถามว่าก็เฮ็ดหลายอย่างนะครับมีเห็นว่ามีบักเขียบนำบ่ครับ
บักเขียบบักฮุง
บักเขียบบักฮุงนะครับเนาะ
หลายบักเขียบ200บักฮุงก็เป็นร้อยพุ่นละ
แล้ว โอ้ บ่เป็นหน่อยตัวนี้
มันขายไปเบิดแล้วอยู่นี่
ครับผม
นี่มันก็เดี๋ยวว่าเท่าไหร่
ตอนนี้ก็สิจะต่อไปก็สิเก็บบักม่วงขายแล้วครับเนาะ นะครับนี่
ก็ มันขายก็ได้ขายมันก็สิพอได้ให้ลูกให้หลานกินเท่านั้นล่ะ
อ๋อครับบ่เป็นธรรมดา
กินคือสิบ่เบิดหรอกเบิ่งแล้ว
บุครับมันดกปานนี้ติครับเนาะ
<laughs>
อันนี้คือแต่ละต้นที่เพิ่นฉีดเข้าไปนะครับตัวนี้ปรากฏว่าจับดีนะครับจากแต่ก่อน
จับดี ว่าติดใจก็ยังไว้ยายเฮียนนั่น ผู้นั้นเพิ่นไปขายของบอกว่าเพิ่นเอายามาแจกว่าซั่น
ว่าไงครับ ครับผม
ผู้ใดล่ะเฮ้ยเจ้าคือว่าถามเพิ่นก็คักแน่สนุก
ครับผมโอ้ดีใจนำครับคันว่ามันจับหมากจับหน่วยมึงนี่
ว่าเพิ่น จัดได้การตัวว่าซั่น
ครับผม
สิถามผู้ใดถึงสิฮู้ซั่นดอกไปถามเบิดบ้านไป
ครับผม อ๋อ
เจออีหวีพอดี
ครับผม
อีหวีว่าอัน อยู่นำข่อยละเบอร์เพิ่นว่าซั่น
โอ้ยมึงเนี่ยสะอ่อนนะครับเนาะ ครับจับหมาก
เบอร์เพิ่นอยู่นำข่อยแล้วซั่นเอาโทษกูให้นั่งว่าซั่นตะโดนแล้วล่ะ
ครับผม ครับ จับหมากจับหน่วยดีครับผมดีใจนำคุณพ่อสมชาย
นี่นี่ ปีกายนี่บ่คักปานนี้ดิ
บ่ครับ
ปีกายนี่ได้ต้นละ3หมาก4หมาก ปีนี้จังว่ามันสิเอาไหวบ่นี่ยังว่าเบิ่งแหน่
ขันเบิกปานนี้นะครับเนาะ สะอ่อนนะครับเนาะโอ้ยดีใจนำครับคันว่ามันเป็นหมากเป็นหน่วยเดี๋ยวมันจับ
ก็นี่ล่ะให้มันจับดีๆก็ โอ้ย คือสิได้ พอได้ให้ลูกให้หลานกินอยู่ส่วนนี้คิดว่า
ครับผมได้ครับ ครับบ่าวบัวครับพ่อ ครับผมอันนี้เป็นคลิปเพิ่มเติมกับคุณพ่อเพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
ว่าวิธีการใส่กับคุณพ่อสมชายถามว่า ชุดนี้น้อยเนี่ยมันในชุดนี้มันอย่างละ500ซีซีนะครับเนาะอย่างละครึ่งลิตรตัวใช้ไรก็คือตัวสีเขียวครับสีเขียวนี่คือมีสิ่งและตัวซูกาเฟตนี่เป็นเคลื่อนน้ำตาลทางด่วนครับผมเวลาใส่ขันภาวะปกติเนี่ยคุณพ่อก็ใส่2อย่างร่วมกันสีเขียว เครื่องฟ้าสีส้มเครื่องฟ้าครับผมกับน้ำ20 ลิตรครับผม
ฉีดมือแรงนี่แล้วนี่
ได้เลยครับผมฉีดตอนเช้าตอนแรกในมดครับแต่ว่าหลังจากฉีดไปแล้วต้องบ่มีฝน4ชั่วโมง
แม่นบ่ มันสิมีอยู่บ่นาเลย
อ๋อตอนนี้บ่มีฝนครับโอเค จัดไปครับบ้านนี้คันต้องการขาเพียขาบงขานอนนะครับการซื้อยาขาเพียขาบงขานอนมาแต่ว่าให้ใส่เฉพาะสีเขียวครับผม
เออ เอาตัวนี้ผสม
ได้ครับผมได้ตลอดครับผมห้ามใส่บ้านนี้คันกรณีของมันสำปะหลังคือกันมันสำปะหลังคือว่าจังสีอ้อยชาวบ้านเฮาคือกันพี่น้องมันเป็นครับว่าขันมันสำปะหลังใบกูดใบด่างใบหยิกเป็นล่าสนิมล่าน้ำค้างสิให้ใส่เฉพาะโตสีเขียวคือกันครับผมบ้านนี้อ้อยคือกันคันอ้อยเป็นมาใบแหมๆใบด่างๆใบซิมสมเนี่ยก็ใส่เฉพาะสีเขียวครับผมแต่คันต้องการให้หลังจากโรคมันหายแล้ว ใส่2อย่างคู่กัน ฉีดสัก2เทือคือ3เทือเนี่ยก็พอแล้วครับเรื่องของอ้อยนะครับเนาะมันสำปะหลังก็3เทือก็พอค
ครับ ครับ
ันเขาเนี่ยก็ฉีดสัก2เทือแต่คัน หลังจาก พ่อคันพ่อโรคคือกันเข่าใบด่างใบดำหมากใบที่สมใส่เฉพาะสีเขียวผสมกับยาได้เลยครับผม ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อ สมชายหลายๆนะครับเนาะที่ให้โอกาสทางใช้ไร่กับบ่าวบัวมารับใส่พี่น้องทาง
ครับ ครับ
ตำบลหนองกุงเขานะครับเนาะ
บริการ
ครับผม
บริการเต็มที่เลยมาถึงหม่องที่ละดีแล้วได้ปรึกษานำ
อ๋อ ได้ครับได้ครับอันนี้
ว่าส่ำนี้ใส่ส่ำใดส่ำนี้ใส่ส่ำใด
ครับผมอันนี้แนะนำกันได้ครับยินดีครับผม
อ่า ว่าหามัน เบิดก็สิโทรเอาก็สิบ่มาให้อยู่บ่
ออกมาครับยินดีรับใส่พี่น้องทางกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคาม
เออ <laughs> ครับ
ทั่วประเทศครับผมสั่งออนไลน์ก็ได้ครับผม
มื้อ วันคือเมื่อก่อนถามอีหวีว่าหวีเราสิเอามาให้กูมื้อใดหวีเราไปขอนแก่นว่าซั่นว่า
อ๋อ ครับผมแม่นครับผมแม่นครับไปเยี่ยมทางวิทยาลัยเกษตรกรรมขอนแก่นครับผม
ว่าเพิ่นไปขอนแก่นอยู่ว่าซั่นบ่เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์แล้วว่าซั่นได้ยินว่า
ครับผม ได้ครับพอ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 คร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับผม
บสวัสดีครับ